ชุดคู่เลข 68 หรือ 86 ถ้ามีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือ 7 ตัวสุดท้าย จะเป็นมงคลหรือไม่เป็นมงคล เรามาดูกันค่ะ เลข 6 ตามความหมายของศาสตร์แห่งตัวเลข จะหมายถึงเงินและความสุข เลข 8 จะมีความหมายในเรื่องของราหู ความลุ่มหลง มัวเมา และเลข 8 ยังมีความหมายเป็นเลขแห่ง infinity ชาวจีนจะมีความเชื่อค่ะ ว่าเลข 8 เป็นเลขมงคล เป็นเลขแห่งการเงิน แต่ถ้านำเลข 6 กับเลข 8 มาประกบกันในเบอร์โทรศัพท์มือถือ 7 ตัวสุดท้าย จะส่งผลให้ผู้ใช้จ่ายเงินเก่ง มีโอกาสมีช่องทางที่จะต้องถูกโกง ถูกเอาเปรียบหักหลังได้นะคะ แน่นอนค่ะ คนที่ใช้ชุดคู่เลข 68 หรือ 86 จะมีโอกาสเงินรั่วสูงมากเลยนะคะ ยิ่งถ้าในเบอร์โทรศัพท์นั้นมีชุดคู่เลขที่ไม่เป็นมงคลประกบร่วมอยู่ด้วยนะคะ นอกจากว่าใน 7 ตัวนั้นมีชุดคู่เลขที่เป็นมงคลมากกว่าชุดคู่เลขที่ไม่เป็นมงคลนะคะ อาจจะทำให้สภาวะทางด้านการเงินดีขึ้น แต่ว่าไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ท่านไหนที่มีชุดคู่เลข 68 หรือ 86 ในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ลองเปลี่ยนมาใช้ชุดคู่เลขอื่นนะคะ ซึ่งจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น แต่เนื่องจากเบอร์โทรศัพท์มือถือที่มีความหมายดีๆ มักจะมีราคาค่อนข้างจะสูง เรียกได้ว่าใน 100 เบอร์จะมีแค่ 1 เบอร์เท่านั้นค่ะ ที่เป็นเบอร์ที่ดีที่สุด และในเบอร์ที่ดีที่สุดเราก็ไม่สามารถทราบได้นะคะ ว่าเหมาะกับเราหรือเปล่า เพราะบางครั้งบางทีก็เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาสำหรับผู้บริหารสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งความหมายก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ถึงแม้จะมงคล แต่บางครั้งก็ไม่เหมาะสมกับเราค่ะ ในวันนี้เราจะขอนำเสนอยันพลังตัวเลขนะคะ ซึ่งก็จะมีวิธีการใช้ที่ค่อนข้างจะง่ายกว่าในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะถ้าในเบอร์โทรศัพท์มือถือ เราจะต้องไปหาชุดคู่เลขที่เป็นมงคลมาทั้งหมด 7 ตัว ซึ่งค่อนข้างจะยาก และถ้าเป็นชุดคู่เลขที่เป็นมงคล ก็จะราคาค่อนข้างจะแพงมากทีเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่าบางครั้งก็หลักแสนเลยนะคะ ค่ะ ในวันนี้เราจะขอนำเสนอยันพลังตัวเลข ซึ่งเราสามารถเขียนเองได้ เพียงแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องมีชุดคู่เลขที่เป็นมงคลเข้าคอยกำกับนะคะ เพื่อดึงพลังงานดีๆเข้ามา โดยใช้ตัวบุญเป็นตัวเชื่อมค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ จะสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีและไม่ดีมาหาตัวเรา ด้วยความหมายของชุดคู่เลขนั้นๆ และการดึงดูดสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมาหาตัวเรา ด้วยการใช้คลื่นของโทรศัพท์มือถือ และในยันพลังตัวเลขค่ะ จะดึงดูดสิ่งที่ดีและไม่ดีมาหาตัวเรา ด้วยการเขียนชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เป็นมงคล และการใช้ยันพลังตัวเลขที่เป็นมงคล ก็ต้องใช้วิธีการอุทิศบุญเหมือนกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะขอแนะนำชุดคู่เลข 4289 และ 6395 ทำไมเราถึงแนะนำชุดคู่เลข 4289 6395 ซึ่งจริงๆแล้วยันพลังตัวเลขก็จะมีค่อนข้างจะเยอะนะคะท่านไหนที่ได้ศึกษาในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขมั่นใจได้เลยค่ะว่าต้องสามารถที่จะเขียนยันพลังตัวเลขได้ซึ่งก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะด้วยการเขียนชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับแล้วให้ชุดคู่เลขนั้นเป็นชุดคู่เลขตามความหมายที่เราต้องการแล้วใช้วิธีการอุทิศบุญเหมือนกับการใช้เบอร์โทรศัพท์มงคลเหมือนกันนะคะด้วยชุดคู่เลข 4289 และ 6395 เป็นชุดคู่เลขที่ยอดนิยมจริงๆค่ะมีหลายท่านได้นำชุดคู่เลข 4289 และ 6395 ไปใช้แล้วปรากฏว่าได้ผลดีในเรื่องของการเงินการงานความรักนะคะได้นำประสบการณ์ดีๆมารีวิวที่ช่อง YouTube เราจึงขอนำเสนอชุดคู่เลข 4289 และ 6395 ซึ่งชุดคู่เลขนี้ท่านอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์ท่านเป็นผู้เผยแพร่นะคะค่ะแล้วขอนำเสนอชุดคู่เลข 4289 6395 ซึ่งเราใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งอาจจะเป็นลักษณะการเห็นกลับด้านเนื่องจากว่าจะเป็นลักษณะกลับด้านกล้องแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นชุดคู่เลข 4289 และ 6395 เราใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ชุดคู่เลข 4289 6395 ความหมายรวมๆก็จะช่วยในเรื่องของการเงินการค้าขายเสน่ห์เมตตาแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะท่านไหนที่อยากรู้ความหมายของชุดคู่เลข 4289 และ 6395 สามารถเข้าไปดูได้นะคะจากคลิปวิดีโอช่องคุณพิณนะคะซึ่งวันนี้เราจะขอแนะนำกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราซึ่งกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ลงยันศาสตร์ตัวเลขชุด 4289 6395 ซึ่งเราจะใส่ไว้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะในกระเป๋าสตางค์ของเราขออนุญาตให้ดูนะคะเรายังไม่แน่ใจเห็นชัดโอเคค่ะเรายังได้ลงยันพลังตัวเลข 16 ตัวซึ่งก็จะเสริมในเรื่องของความเป็นมงคลเพิ่มเข้าไปอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อเสียงกิจการร้านค้าใดๆที่ต้องการให้มีชื่อเสียงให้มีคนรู้จักแน่นอนค่ะถ้ามีคนรู้จักมีชื่อเสียงก็จะดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะแล้วก็จะมีชุดคู่เลขผู้ใหญ่เมตตาบุญธรรมและเรายังได้จัดเต็มในเรื่องของชุดคู่เลขเสน่ห์น้ำมันพราย2ชั้นซึ่งเป็นชุดคู่เลขศาสตร์ชั้นสูงนะคะแน่นอนค่ะด้านในที่เป็นยันพลังตัวเลขนะคะจะต้องมีชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับอยู่แล้วนะคะเพื่อดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาส่วนด้านนี้เราก็จะลงยันคาถานะคะซึ่งยันคาถานี้เป็นยันล้านนาที่อยู่ในพับสานะคะเป็นยันที่มีพุทธคุณในเรื่องของโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาด้านนี้เราก็จะทำเป็นพิเศษนะคะด้วย พุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูแป๊บนึงว่าอยู่ตรงไหนโอเคค่ะอันนี้จะเป็นพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะเราใส่ข้างในกระเป๋าสตางค์ให้แบบนี้เลยนะคะค่ะกระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบนะคะลงยันคาถาลงยันศาสตร์ตัวเลขชุด 42896395 ทั้งหมด 4 จุดแล้วก็ยันศาสตร์ตัวเลข 16 ตัวนะคะนอกจากนั้นเราลงพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยและโลโก้ของเราสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งที่มีเครื่องรางสากลเครื่องรางดึงดูดเงินรวมถึงตัวจับซิปนะคะเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะคะตัวจับซิปสายคล้องเป็นจี้ดึงดูดเงินสากลนะคะซึ่งเราก็จะมีทั้งกระเป๋าสตางค์ใบสั้นใบยาวหนังแท้หนัง PU นะคะก็เรียกได้ว่าจัดเต็มในทุกรุ่นเลยนะคะใบสั้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้รุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะอันนี้เป็นรุ่นซิปรอบเก็บเรียบนะคะซึ่งรุ่นหนังแท้ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นค่ะแจกผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะท่านไหนที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขลองค่ะลองนำศาสตร์แห่งตัวเลขมาช่วยดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะด้วยกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรากระเป๋าสตางค์ที่มีความเป็นมงคลนอกเหนือจากศาสตร์ตัวเลขยังมีในเรื่องของยันคาถาฮวงจุ้ยของกระเป๋าสตางค์สัญลักษณ์สากลกำกับจิตผ่านพิธีปลุกเสกโดยพระอาจารย์ระดับเจ้าอาวาสซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสระดับเจ้าคณะและท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะคะเรามีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นวิธีการใช้พุทธคุณของยันคาถายันศาสตร์ตัวเลขส่งมอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะกระเป๋าสตางค์รุ่นหนังแท้นอกจากจะจัดโปรโมชั่นแล้วนะคะเรายังรับประกันหนังและซิป1ปีเต็มส่งฟรี EMS ทั่วประเทศอ๋อนิดนึงนะคะท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปได้ประมาณ3เดือนปรากฏว่าในเรื่องของการเงินยังไม่ดีขึ้นให้ทักกลับเรามาที่ LINE ID rabsup นะคะเรามีเคล็ดลับซึ่งรับประกันได้เลยค่ะท่านจะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคะกระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนัง PU รุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินราคาใบละ789 บาทกระเป๋าสตางค์ใบยาวหนัง PU รุ่นซิปรอบเก็บเรียบพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ราคาใบละ987 บาทกระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังแท้ซิปรอบเก็บเรียบโปรโมชั่นผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ราคาใบละ 1,565 บาทกระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังแท้รุ่นโปรโมชั่นผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ราคาใบละ 1,965 บาทกระเป๋าสตางค์หนังแท้ทุกใบเรารับประกันหนังและซิป1ปีกระเป๋าสตางค์หนัง PU มีอายุการใช้งานได้ประมาณ 3-4 ปีนะคะกระเป๋าสตางค์ทุกใบของเราส่งฟรี EMS ทั่วประเทศค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับฟังกันจนจบขอบคุณมากค่ะ